เป็นจังไดพ่อสำบายดีนอนหลับฝันดีบ่
สำบายดีฝันดีงวดนี้
ค่ะ แฟนคลับแฟนช่องโทรมาหาบ่
ตลอดเบิดมือ
สายใหม่บ่
สายจนฮ้อน
<laughs> ค่ะท่านผู้ชมนะคะกะ
<laughs> จนฮ้อน
แฟนคลับกะรอเนาะพ่อเนาะ
ครับรอถ้าบ่ก็นั่นบ่ได้ปิดบ่ได้เลยโทรศัพท์
ค่ะ
ไปไสก็พกไปนำ
อืม
มันเขาเจ้าโทรเขาเรื่อยๆนะโทรต่อเขาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเงินเขาเจ้าส่งมาให้กระฟอกกาแฟก็มีอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ อยาก ค่ะ
นิดๆหน่อยๆก็พอได้ใช้
ค่ะ พอได้ใส่เฮาก็ทำบุญนำเนาะพ่อเนาะ
พอได้ใช้เฮาก็ทำบุญนำ เฮาก็บ่แม่นเฮาเสียนั่นอย่างเดียว
ค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นจังไดงวดนี้พ่อ
ก็
มันเฮือบ่มัน
มั่นใจคือเก่า
บ่
กะโตเก่าเราก็บ่เปลี่ยน
ค่ะ
มั่นใจคือเก่า
เลขสูตรคำนวณนี่คือมันคือเก่า
มันคือเก่าบ่เปลี่ยนมันบ่แม่นเลขฝันเอาเนาะ
ค่ะ อื
เลขเฮ็ดสูตรมันก็ต้องเฮ็ดมาได้ตัวใดก็ต้องเอาตัวนั้น
ม ค่ะ
ถ้าเฮาไปปีนก็บ่ได้
แต่ว่างวดนี้ปล่อยซาอยู่สองมือ
สองมือ
แต่ก่อนบอกว่าเลขออกนี่สิปล่อยเลย
ปล่อยซาแต่ก่อนเลขออกปล่อยเลย
ค่ะ
ซ่ากะท่านอยู่ดอกพ่อเข้าไปหมู่บ้านนี่ก็ยังได้อยู่ลอตเตอรี่
พ่อไปซื้อลอตเตอรี่แล้วบ่
ไปแล้ว
โอ้
ซื้อมาไว้แล้ว
ได้เรียบร้อยเนาะ
ได้เรียบร้อย
พ่อซื้อได้ตัวใดแน่หางมัน
ครับ เพราะนั้นก็มันก็ซื้อ หางมันก็ได้หกได้ เก้าก็ได้หนึ่งหนึ่งก็ได้
ค่ะ
มันหลายใบเนาะ
ได้ตัวมักบ่
ได้
ได้มันก็ได้ตัวมัก
ก็ได้ตัวมากนั่นแหละเนาะ
19
อื
ได้ตัวมาก
ม
9119เพิ่นกลับไว้
บาทนี้ก็มาทากับเลข
เลขสูตรเนาะ
ก็มาทากับเลขหลวงตาอีกบาทนี้ก็
ค่ะ
ย่านเข้าไปอีกอยู่มืออื่น
อ๋อหลวงตาให้มาตอนใดคุณพ่อ
หลวงตาให้มากมือเศร้านี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้16กับ72
16กับ72 พี่น้อง
กับ 72
16 72บัดนี้ของคุณพ่อนี่13
13กับ19
19ค่ะท่านผู้ชม
19ของพ่อนี่ก็บ่เปลี่ยนของหลวงตานี่ก็บ่เปลี่ยนดอกเพิ่นปล่อยแล้วก็ปล่อยเลยคือกัน
ค่ะ
เลขสูตรคือกันของหลวงตา
เพิ่นให้สองคู่น้องงวดนี่
ให้สองคู่งวด
ผู้เตือเพิ่นให้หางเดียวนะ
ให้หางเดียว
ค่ะ เพิ่นว่าจังไดแน่นพ่อเพิ่นบอกว่าจังไดเนี่ย
เพิ่นก็ถ้าใจเพิ่นก็อยากเน้นโต16ที่ละเพิ่นเว้า มื้อเช้านี่เพิ่นก็อยากเน้นตัว
แต่เพิ่นก็เน้นอยู่
เน้นอยู่
16
16 งวดต้องให้เพิ่นให้83ตัวเดียว
ค่ะท่านผู้ชม โคโลเนาะพ่อเนาะ ค่ะ
ให้83ตัวเดียว
16 กับ19มันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ก็จังว่ามันหันหัวผิดทางซื่อๆมันสิ
ค่ะ ปิ้นขึ้นปิ้นลง
มาออกของพ่อพี่ล่ะมันปิ้นขึ้นปิ้นลงก็ซ้ำตัวเดียวกันนั่นล่ะ
ค่ะพ่อ แมน
ซ้ำตัวเดียวกันสิเข้าอีดอกงวดนี่เบิ่งคีบก็คืออยู่
ค่ะ กะตัวเลขของคุณพ่อนะคะ
คีบก็ ครับ
13กับ19
13กับ19
บัดนี้ของหลวงตา
16 16
ค่ะ16
16กับ7 72
16กับ72 ค่ะท่านผู้ชม
กับ 72
งวดนี้เขาได้มากก็คือ4คู่เนาะพ่อเนาะ
สี่คู่
ค่ะ งวดนี้พ่อให้เลข3ตัวอยู่บ่ค่ะ
ให้
ให้ตัวใดแน่พ่อ
เอา9กับ7
อ๋อเป็นหลักร้อยบ่
เป็นหลักร้อย
9กับ7คือมาอยู่หลักร้อย
ครับ มาอยู่หลักร้อย
อ๋อ 9กับ 7จะมาอยู่หลักร้อยนะคะ
9กับ
ท่านผู้ชม
919
ค่ะ
บัดนี้ก็มา719
919 719
บัดนี้ก็มา913
อ๋อ 913
ก็มา713
713ค่ะท่านผู้ชมนะคะอันนี้เป็นหลักร้อยของคุณพ่อนะคะเนาะ
เป็นหลักร้อยนี่
ค่ะ
เป็นหลักร้อย ฟ้าผาดอยู่ว่าหลักร้อยบางหันให้3กับ1ก็ยังเข่าตัวหนึ่งจนได้เนาะงวดนี้ก็ว่ามันสิเข่าอยู่
พ่อหลวงตานี่ปกติเพิ่นอันเลขของเพิ่นนี่สิเป็นเลขความฝันหรือเลขคิดคำนวณค่ะ
เลข คิดเอาคือห้องพอเลขเฮ็ดเอา
คำนวณบ่
เลขคำนวณผมเห็นเพิ่นเฮ็ดสูตรให้พอเบิ่งเลย
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดสูตรให้เบิ่งเพิ่นก็นำจากอุปชาเสริฐผู้เพิ่นเสียโตไปนั่นเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็มาเฮ็ดต่อหน้าบ้านมันก็เข้าของเพิ่นเพิ่นถือเลขดูเด้อุปชา
โอ้ยสาธุพี่น้องนะคะถือว่าเฮาอัน
ถือเลขดูก็น่าสน
เอากับคุณพ่อดีแล้วเฮาบ่ต้องไปคุยกับเพิ่นเพราะว่ามันบ่ดีเพราะว่า
บ่ต้องไปหรอก
ค่ะนั่นละดีแล้ว
มาหาพ่อเลยเพราะว่าพ่อปล่อยเอง
ค่ะ
งวดบางหันก็ ปล่อยให้เพิ่นกับเขาของเพิ่น
ค่ะ กะเฮากะทำบุญนำเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
เฮาก็ทำบุญคือเก่า
นะคะ เพราะว่าบางเทื่อเฮาไปคุยกับพระกับเจ้ามันก็บ่ดีมันสิผิดวินัยพร้อม
ก็บ่เสีย ครับผม
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขของคุณพ่อถนอม
เป็นตัวเลขแล้วก็บ่เปลี่ยน
เป็นผู้ปล่อยคือเก่า
ของพ่อนี่ก็บ่เปลี่ยนของ หลวงตานี่ก็สิบ่เปลี่ยนดอกเบิ่งเพิ่นก็เน้นอยู่คือกันอยู่
ค่ะ
เน้นอยู่คือกันอยู่ แต่เลขพ่อนี่อย่าลืมเน้นเลย19นี่เน้นเลย
ของพ่อเน้น19
เด่น19
หลวงตาเพิ่นเน้น16
เด่น16
ค่ะ
ของพ่อนี่เน้นได้เลยตัวนี้
แต่ว่าเลขหนึ่งนี่บ่แม่นว่าเว้าเด้ก็มาหลายอยู่เด้ คล้ายๆกับคนไอ้โทรมาบอกค่ะนะว่าเจ๊ตังงวดนี้สิมีหนึ่งเด้อว่าซั่น
หลายตัว
เนาะพ่อ
ซุ่มเบ็ดซี่โทรมากับแม่นย่ำของเขาเจ้าดิ
เขาเจ้าโทรมา
บาดนี้พอเขาเจ้าไปซื้อได้ปั๊บเขาเจ้าก็ฝันเลยฝันว่าได้จับป่าเลขพ่อเขาแล้วบอกเลย
ค่ะ ฝันดี
ฝันดีบาดนี้ผู้อันปล่อยงวดนี้ 19นั่นก็โทรมาอีกแล้ว
ค่ะ
บาดนี้ฝันว่าเขาเอาเข่ามาให้เต็มตารางเฮียนหนึ่งเนาะ เลขเข่าแล้วพ่อก็บอกไปเลยนะ
หมายความว่าเพิ่นไปซื้อเลขแล้ว
ไปซื้อแล้ว
ไปจับลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ไปซื้อแล้ว
กลับมานอนฝันอีก
กลับมานอนฝันบาดนี้ว่าเขาเอาเข่ามาให้เต็มเฮียนเต็มตารางหนึ่งเนาะแปลว่าพ่อก็เลยตอบเขาเจ้าไปเว้าโทรศัพท์ค่ะ
ฝันดี ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พ่อก็เลยว่าเลขเขาแล้ว
ค่ะ
ผมก็ว่าคือกันครับ เขาก็ว่าเลยเนาะ แปลว่าโอเคแล้ว
แสดงว่างวดนี้โอเคคือเก่า
โอเคแล้ว คือเก่าบ่เปลี่ยน
แสดงว่าแฟนคลับสิได้เตรียมรับทรัพย์อีกคือเก่าอันบ่พ่อ
เตรียมคือเก่าครับ
เอาพี่น้องสายบุญแฟนคลับเตรียมรับทรัพย์นะคะโชคดีมีโชคลาภทำบุญนะคะร่วมกับ
เตรียมคือเก่า ครับ ครับ ครับครับครับ
คุณพ่อคือเก่านะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
จากปากพ่อเลยแหละ
งวดนี้เลขเด่น
เลขเด่น
วิ่งรูดตัวใดพ่อ
วิ่งหนึ่งครับงวด
หนึ่ง
หนึ่งครับ
งวดนี้วิ่งหนึ่งทั้งบนและล่างบ่พ่อ
บนล่าง
บนล่างหนึ่ง
ครับ
มาล้านเปอร์เซ็นต์บ่พ่อ
วิ่งหนึ่ง ครับ
หนึ่งนะคะมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับตัวเลข
หนึ่งมาแน่นอน
เดี๋ยวแอดมินไปเอาสมุดมาจดตัวเลขไว้กันเด้อค่ะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง
มันสิ
พ่อ
พ่อเล่นนั่นแน่ให้เห็นหน้าพ่อแน่เพิ่นว่า
โอ้อยากอันเปิดเห็นหน้าไล่บ่
อยากเฮ็ดไร่แน่ให้ลูกหลานเฮ็ดให้แน่ยังว่าเนาะเว้า
เอาอันเลขบัญชีนำบ่นี่
เดี๋ยวจะฟ้าวค่ะของคุณพ่อสักก่อนเนาะเดี๋ยวเราเขียนของคุณพ่อกัน ของคุณพ่อนี่คือเลขของคุณพ่อมี13นะพ่อเนาะ
13
กับ19 นะคะท่านผู้ชม
กับ 19
อันนี้คือย้ำตัวเลขของคุณพ่อนะคะ แล้วก็3ตัว
สามตัว919
919
บาทนี้ก็719
719แล้วที่นี่ก็
บาทนี้ก็913
913
713
713
713
วันนี้เลขหลวงตา
เลขหลวงตา16
16
16กับ72
72
ครับโอเค
นะคะท่านผู้ชม ที่ได้ให้พี่น้องเข้าเบิ่งหน่อยนะ ของคุณพ่อนี่เน้น19
เน้น19
ของหลวงตาเน้น16เนาะพ่อ
ครับ ผู้ปล่อยก็มั่นใจเด้บ่แม่น บ่นั่นเด้ผู้ปล่ อยก็มั่นใจเฮ็ดมาทบทวนมาคักแล้ว
ตัวนี้นะพ่อเนาะเบิ่งมาดู ถูกต้องเนาะ
ต้อง
เอาหนูสิเอา
FC ทุกคนก็อันนั้นบ่ได้ได้จับบ่เป็นพ่อจับให้หน่อยก็ได้จับให้
ค่ะท่านผู้ชมคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ที่หลายท่านนะคะก็รอคอยตัวเลขของคุณพ่อถนอมนะคะ คุณพ่อเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เปลี่ยนตัวเลขนะคะสำหรับเลขเด่นเลขวิ่งงวดนี้ให้หนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม วิ่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขจับคู่นะคะ ท่านผู้ชมคะสำหรับพ่อถนอมให้แค่2คู่นะคะ ให้13กับ19ตัวเน้นคือ19นะคะ ส่วนเลขหลักร้อยเพิ่นว่าให้9กับ7มานะคะ ก็จะเป็น919 913 719และ713อันนี้คือตัวเลขของคุณพ่อถนอมนะคะก็คือยังคงย้ำตัวเดิมนะคะย้ำตัวเดิมแต่ว่าเน้นๆคือเม็ดเดียว19นะคะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขของหลวงตานะคะงวดที่ผ่านมาให้83เข้าตรงๆงวดนี้หลวงตาให้2คู่นะคะมี16และ72นะคะตัวเลขของหลวงตานะคะท่านผู้ชม หลวงตาเน้นก็คือ16นะคะ16นะคะท่านผู้ชมเน้นๆนะคะเม็ดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะทุกการติดตามรับชมนะคะใครเข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครยังไม่ติดตามก็กดติดตามนะคะท่าน
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ